อ้าวมาอีกแล้วนะครับ1เคส1งานนะ Fortuner อันนี้ปี 2008 นะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะแก๊สโซลีนนะ Fortuner คันนี้มาด้วยการไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะ บนหน้าปัด เราจะสแกนหา ว่า ขึ้นโค้ดอะไรนะแล้วเป็นที่อะไรนะ ไปดูกันเลยครับ Fortuner คันนี้นะเราจะนำเครื่องสแกนนะเข้าไป สแกนดูนะ ไปดูกันนะ อันนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้นะฮะ เราสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้ มีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับผม ก่อนเราจะดับเครื่องดูอีกทีนะ ทำไมถึงไม่ดับโอเคเราดับเครื่องก่อนนะครับ เพื่อจะทำการเช็ค พาท่านนะ ไปวิเคราะห์กันในเครื่องสแกนนะครับ โอเค อันนี้เราเปิดสวิตช์กุญแจ on นะ แล้วเราจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับผม สตาร์ทเครื่องยนต์เครื่องยนต์ติดนะ แต่ไฟรูปเครื่องยนต์ไม่ดับลงนะ อันนี้ลูกค้านำมาตรวจเช็คนะว่าเป็นที่อะไรนะเราก็ จะนำเครื่องสแกนนะไปดูด้วยกันเลยครับผม นะขั้นตอนที่1นะให้เรานำปลั๊ก หรือว่า ปลั๊กของเครื่องสแกนนะไปเสียบที่ปลั๊กขั้วบริการนะ Toyota Fortuner คันนี้ก็อยู่ตรงนี้นะ เสียบเข้าไปแล้วนะ เราก็จะทำการ วิเคราะห์ กันเลยนะครับ คันนี้เป็น Toyota นะฮะ แล้วก็กดไปที่ Toyota นะครับ กดโอเคนะครับ เราจะเจอเมนู ต่างๆนะ ให้เราเลือกไปที่ 16 พินนะฮะ Europe and Order นะฮะ Other Order Other นะฮะประมาณนี้กดไปเลยเติม นะครับแล้วก็รอ แป๊บหนึ่งนะครับ ให้เครื่องมันทำงานก่อน เครื่องสแกนแล้วก็จะสแกนหมุนหารุ่นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบ 100% นะอันนี้ได้แล้วนะฮะ ได้แล้วเอ๊ะทำไมกระตุกครับ มา ไปดูที่อะไรนะรุ่นนี้เป็น Fortuner ใช่ไหมครับเราไปกดไปที่ Fortuner นะ ปีนะ นี่เป็นปี 08นะ07 09นะเรากดไปที่ แล้วก็ S VSC นะ VSC ตัวแรก กดไปเลยนะ เราก็จะบอก รุ่นบอกปีนะ อันนี้ว่าตรงไหมนะก็จะเป็น Fortuner นะครับโมเดลนะ Engine นะ 2TR นะครับ ปี 2008 นะ4 สูบนะครับ พอได้แล้วแล้วกดโอเคนะครับ ป้ามเข้าไป ตกลงป้าบเข้าไป แล้วก็รอครับ เสร็จ นะมันก็จะมาที่หัวข้อมี Health Report Scan Selection นั่นนะ ประมาณนี้นะ ให้เราไปที่ Scan Selection นะ อันนี้ All ก็เช็คโดยรวมนะครับ Body มันจะมี Body เมนูต่างๆให้เรานะแต่ให้เราเลือก ไปที่ Power Test นะครับ เพราะว่าจะเป็นของเครื่องยนต์โดยตรงนะตัวนี้ แล้วกดเข้ามาที่ Engine นะครับ ตกลงนะครับ นี่วิธีการเข้าของ Toyota นะ หารุ่นหาปีให้เจอนะครับผมก็จะเข้าง่ายนะครับ ทีนี้ เราต้องการทำอะไรนะ อ่านโค้ดนะฮะ กดไปที่ read เครื่องยนต์เครื่องมือเรานะก็จะทำการสแกน ไปเรื่อยๆนะครับ เจอแล้วนะครับ นี่นะฮะ P0037 ออกซิเจนเซ็นเซอร์นะฮะ แบงค์1ตัวที่2นะ แบงค์1ตัวที่2มันอยู่ตรงไหนล่ะทีนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เครื่องมือเรา กดหาเข้าไปเลย ยังไงมีไหม มีไหม มันมีอยู่นิ่งนี้นะครับคือ search เรา search ก่อนเลยว่ามันคืออะไรนะเข้าไปใน Google ก็จะบอกจุดต่างๆของเรานะครับ มันเป็นออกซิเจนเซ็นเซอร์ก็เกี่ยวกับ อุณหภูมิไอเสียนะ เห็นไหม ประมาณนี้นะอยู่ตรง ท่อไอเสียนะพอเราเห็นแล้วนะครับ เราวิเคราะห์งานได้ว่า น่าจะเป็นที่ ตัวนี้นะที่เราเจอ เราก็จะกลับออกไปเช็คนะ ว่ามันเสียหายตรงไหนนะครับ ไปดูกันครับว่าเราเจออะไรนะครับ นะ เรามาดูเลยนะด้านล่าง คันนี้นะ เราเจอเป็นที่ สายไฟขาดนะครับผม สายไฟ ตรง ปลั๊กเสียบต่อออกซิเจนเซ็นเซอร์ตัวนี้นะโดน มันขาดนะโดน เกี่ยวกับสัตว์นี่แหละนะกัดมานะ แล้วก็ขาด หาสาเหตุไม่เจอนะก็นำเครื่องสแกนเข้ามาเช็ค นะเพราะว่ามีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับ ที่เราตรวจเจอ นะก็เป็นตรงนี้นะ ปลั๊กขาดทีนี้เราต่อเสร็จแล้วนะต่อกลับเข้าไปแล้วต่อไปเราก็จะทำการ เคลียร์โค้ดดูนะฮะ ครับเมื่อกี้เราเห็นจุดที่มันเสียหายไปแล้วนะฮะ เราก็ได้ทำการต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการเคลียร์โค้ดนะ เราก็จะกดไปที่ เคลียร์ ตอบยืนยัน ใช่ เราใช้เครื่อง เคลียร์โค้ดนะครับ ตกลง นะ ทีนี้เรามาดูบนหน้าปัดนะครับ บนหน้าปัด ไฟได้ดับลงไปแล้วนะครับ นะ อันนี้ก็ถือว่า เป็นการเสร็จสิ้นในการซ่อมนะแต่ เราต้องเช็คอีกรอบนึงนะอีกครั้งหนึ่งว่า รถยนต์เนี่ยสตาร์ทขึ้นมาไฟรูปเครื่องยนต์เนี่ยจะโชว์ขึ้นมาอีกไหมนะฮะ เดี๋ยวเราลองดูกันอีกทีนะครับ เราก็ ดับเครื่องนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับคันนี้ สตาร์ทดูนะครับ โอเค นะ ไฟรูปเครื่องยนต์ หายไปแล้วนะ อันนี้เป็นวิธีเช็ควิเคราะห์ก่อนซ่อมนะโดยใช้เครื่อง สแกน ช่วยหาว่าเป็นที่อะไรนะครับผม ครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีนะในการซ่อม รถยนต์นะและวิเคราะห์ปัญหานะ สำหรับท่านใดนะที่ชอบคลิปที่เราทำออกมานะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ และอย่าลืม กดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างครับ
Sorry ass DJ.